สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชม ไรนาสวนผสมนะคะ โตโต้ไรนาสวนผสมนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ เลี้ยงทุกอย่างที่กินได้นะคะ อยู่เส้นบ้านสำโรง ตำบลจันแวนอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะเวียนชมได้นะคะทุกคน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊แตคนในบ้านด้วยนะคะ สวนเกษตร อินทรีย์ ผสมผสานนะคะทุกคน ข้าวปลูกนะคะ สวยมากเลย ไปค่ะไปชมกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างปลูกอะไรบ้างนะคะปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะทุกคน มะนาวนะคะดกมากเลย อู้ มีแต่ มีแต่หน่วยเลยพี่น้อง ว้าว เดี๋ยวขากลับก่อน มีทุกอย่างนะคะ ปลูกทุกอย่างนะคะทุกคน ผักอะไรคะนี่ทุกคน ผักนี้ไปกินลาบนะคะ กินลาบอร่อยมากๆเลย พูดถูกไหมคะนี่ทุกคน ต้นสาเก ต้นสาเกนะคะ ใช้น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะจากบาดาลนะคะ จากน้ำบาดาลน้ำบาดาล ใช้ พลังจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะทุกคน ข้าวนาหยอดนะคะทุกคน สวยไหมคะ สวยไหมคะทุกคน ข้าวสวยมากเลย นาหยอดนะคะ ทุกคน ท่านทำนาอินทรีย์นะคะ นาอินทรีย์ ปลอดสารพิษนะคะ ข้าวพันหนึ่งศูนย์ห้านะคะมะลิ หอมหนึ่งศูนย์ห้านะคะ ดูข้าวแล้วก็จะพาทุกคนมาเอา หน่อไม้นะคะ พาทุกคนเอาหน่อไม้นะคะ ทุกคน หน่อไม้มีอยู่หลายชนิด โอ้ย หน่อใหญ่ๆ ตั้งกล้องไม่ได้นะคะทุกคนอยู่ในคันแท อืม สวยๆนะคะทุกคน สวยนะคะทุกคน นาหยอดนะคะ หนึ่งศูนย์ห้า ข้าวพันธุ์หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะทุกคน ข้าวอินทรีย์ แปลงนี้หวานนะคะเพิ่งหวานนะคะ สวยออกขึ้นละเสมอ ผ่านผ่าน โอ้ย ต้นสาเก โอ้ ออกลูกแล้วทุกคน สาเก เอาไปทำอะไรกิน เอาไปทำยังไงกิน นะ โตโต้ไรนาสวนผสมนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ เลี้ยงทุกอย่างที่กินได้นะคะ อยู่เส้นบ้านสำโรง ตำบลจันแวน อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะเวียนชมได้นะคะทุกคน ค่ะ พาชมไร่นาสวนผสมโตโต้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊แตคนในบ้านๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ